อืม
โอ้เส้นทางงามๆนะครับเนาะอุทุมพรพิสัยครับตำบลปะอาว เลยบ้านปะอาวมาบ้านหอมจันทร์เนาะครับเนาะ เมฆสวยแล้วก็ต้นเขากำลังงามก็เลย เบิ่งถนนยามแลงไปในกันเลยครับนี่มาถ่ายหนังกลางแปลงเนาะจาตุรนต์ภาพยนตร์ อยู่บ้านหน่อยพระหมก็เลยเห็นทางงามๆนะครับ เก็บมาฝากยามแลงๆนะครับ สิ6 โมงแล้วครับตอนนี้ยัง จ่าเลยครับแสงสว่างเนาะ เบิ่ง ความสวยงามของชนบทบ้านเฮานะครับแต่ว่าก็จะเริ่มคากเบิ่งแสงสว่างคนทีละครับเป็นจีๆเลยครับ โอ้บนต้องกลัวมืดเลยมากลางค่ำกลางคืนเนาะ นะครับเมฆฝนก็ครึ้มอยู่แต่บ่ตกเลยครับอุทุมพรพิสัย นะครับฝนทิ้งช่วงไปโอ้ หลายมื้อแล้วครับ นี่คือบรรยากาศเส้นทาง ที่บ่ค่อยได้เที่ยวมานะครับเนาะ นะครับ งามไปอีกแบบเนาะโอ้มันโล่งๆดี นะครับเบิดแล้วครับเสาไฟเลยชุมชนมานะครับ งามดีครับท่านผู้ชม มันเป็น ความงดงามของฤดูกาลนี้นะครับ ช่วงแรงๆเนาะ นะครับบ้านปะอ้าวตรงมาเลยนะครับสิไป เลยบ้านหอมจันทร์มาบางหันเนาะ จันหอมหรือหอมจันทร์ฮึ <laughs> ท่านว่าบ่ถือก็ขออภัยด้วยครับเพิ่งผ่านมาครั้งแรกเลยครับเส้นนี้ แต่ก่อนก็แล่นเส้นทางไปหนาอบตนะครับไปบ้านหน่อยพระหมวันนี้ก็มาเปลี่ยนเส้นใหม่เพื่อสิเปลี่ยนเส้นทางเส้นนั้นมันน้อยนะก็เลย ได้มาทางนี้นะครับเนาะลองเบิ่งนะครับ สิได้ฮู้หลายๆเส้นทางเนาะเวลา เข้าเวลาออกนะครับสิได้ฮู้เนาะ นะครับบ่เคยมาก็ต้องมานะครับเป็นบรรยากาศงามแรงๆนะครับ ทางงามๆนะครับเจนี่อุทุมพรพิสัย เส้นทางงามเบิดนะครับรวมทั้งทางไปหน้าบ้านผมคือกันครับผมที่ถ่ายอยู่ดูนี่มันเป็นเส้นทางใหม่นะครับอีก 2-3 ปีก็ อาจสิบ่มีสีดำๆแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นต้นนี้เพิ่นก็ถือว่าลาดยางใหม่นะครับให้เฮาเห็นบรรยากาศ ตัดกับสีเขียวตองทุ่งเนาะ นะครับผมบ่ฮู้ว่าบ้านใดเด้อครับต้นนี้ มาตามทางนะครับนี่ แต่ว่าก็จุดมุ่งหมายก็คือบ้านหน่อยพระผมแต่ว่าข้างหน้าผมเนี่ยบ่ทันฮู้ว่าบ้านใด บ่ได้ใส่ GPS ทั้งสิ้นนะครับมาแบบ ลุยๆเลยนะครับเนาะ โอ้คุณยายเพิ่นหาหญ้าริมทางเนาะ ถึงแล้วครับจุดหมาย โอ้ เลี้ยงงัวเนาะวิถีบ้านเฮานะครับเนาะ
ถึงแล้ว
นั่นแหละครับเห็นแล้วครับ อ่านเบิ่ง Navigator บ้านพลับแม่นบ่
บ้านพัก
บ้านพลับ
บ้านน้อยเขาคงไปทางไหนแล้ว
เดี๋ยวขัวนะครับเอาโอ้บ้านพลับมีหอดคำขวัญนะครับอ่านให้เพิ่งฟังกันนะบ้านพลับถิ่นอีสานเขียวข้าวหอมมะลิดี ผู้คนเรียบง่ายใฝ่คุณธรรมร่วมใจพัฒนาคุณนะ
มันก็อ่านบ่เห็น
โอ้ เปลืองสายตาบ่ค่อยได้ละเอาไปบ้านหน่อยพระผมต่อบัดนี้ ไปเบิ่งหนังกลางแปลงตะเฮานะครับจุดมุ่งหมายแต่มาทางนี้ก็เส้นทางใหญ่เนาะบางหันผมก็จอดบ่มีรถด้วยครับโล่งเลย เป็นเส้นทางที่สวยงามดีครับนี่โอ้ย้อนแสงครับแต่ว่าก็เห็นดวงตะวันเนาะ คู่กับเส้นทางเอางามอีกแบบครับ นิคมออนทัวร์ พามาทัวร์ ตำบลปะอาวครับมื้อนี้นะครับ โซนนี้บ่ค่อยได้มาก็เลย พามานะครับเบิ่ง การถ่ายทำคลิปเพื่อสิได้มาฮอดหม้องนี้เนาะ เกือบ20โลแล้วครับมานี่นะครับเนาะหรือ20ก็บ่จักเนาะเพื่อนได้เบิ่งบ่ โอ้บ่ได้เบิ่งเนาะ
อ๋อบ่ได้ตั้ง
บ่ได้ตั้ง GPS เพิ่นว่า ข้างหน้าเฮาเนาะแต่ว่าเส้นทางดีแฮงครับว่ามื้อ บางเดือนก่อนผมมาเนี่ยโอ้ยรถติดยางบักต้อยอยู่ตั้งเป็นเดือนครับเพื่อสิออก <laughs> เต็มล้อเลยเพิ่นกำลังลาดเส้นนี้ล่ะ เพิ่นก็บ่บอกกันได้ผู้เพิ่นฮู้นะ อันคู่ปังนะเจ้าของหน่วยโอ้ให้กันลุยมาจ้ะว่า <laughs> เอาเป็นบรรยากาศของ การเดินทางมื้อนี้นะครับเนาะตอนนี้นี่บ้านน้อยพระพรหมแม่นบ่เนี่ย แม่นล่ะครับนี่ที่เขาทางนี้บัดนี้
อืม
แต่ว่าเขาทางตุกทางขุนมันหน่อยนะเอา
แม่นบ่เออ
แม่น
เออแม่นแม่นมีป่าอยู่นี่
โอ้แต่ว่าเส้นทางดีนะเหมาะสำหรับจักปั่นจักรยานแล้วก็แล่นออกกำลังกายเด้นี่ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีรถนะครับเมืองนี้สายสว่างติดเบิดเลย
อืมแต่ก่อนบ่มีเนาะ
นี่ครับซุ้มประตูบ้านเพิ่นบ้านน้อยผักขม
เออ บ่เคยมาทางนี้เลย
บ้านนี้ก็เป็นเส้นทางฟ้าบานเลยล่ะตัวนี้ ตัวนั้นไปเส้นนั้นนะ
อืม
ก็เปลี่ยนเส้นทางแล่นแหน่จะได้ฮู้หลายเส้นทางเนาะ บ้านเพิ่นมีฮอดบ้านป่าย่างเนาะ นี่ล่ะครับบ้าน FC นะครับจักจำกันได้บ่บุยะนี่เนาะ มาตามหา FC ในคลิปแรก นะครับนี่เพิ่นปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแล้วก็มีสวนยางอยู่ซ้ายมือเนาะ นะครับ ไปเบิ่งหนังกลางแปลงกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับนี่
อืม
ดีดี
เส้นนี้เรา บ่มาอะไร
ยามแลงๆนะครับเบิ่ง แต่สมัยก่อนก็สิไล่งัวไล่ควายเข้าคอกแล้วสมัยนี้เพิ่นก็มันบ่มีหม้องปลูกเนาะบ่มีสวนมีหยังแล้วมีแต่หมู่เป็นบ้านเป็นหลังเบิดแล้วเนาะ นะครับ โอ้ เบิ่งเพิ่นก็สิงงๆว่าเอ๊ะขับชะลออิหยังกันน้อนี่
บ่เคยเห็นรถแบบนี้เลยเนาะ
บ่เคยเห็นรถแบบนี้นี่ทางเข้ามาทางนี้
อืม
สิไปหาเบิ่งเลาะเบิ่ง งานเพิ่นอยู่หม้องใดเนาะ
อืม
นี่เด้ครับหม้องเก่า
แต่นี่ไฟ
เอาละเฮือนใกล้ๆกันตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นกางจอแบบใด เอาสิไปหาหม้องจอดรถได้ครับบัดนี้ สี่แยกนี่
แล้วนี่
หาหม้องจอดรถหม้องใดเนาะ
โอ้นี่ไปทางพุ่น
เอาไปทางพุ่นล่ะครับ เอา
จอดนี่บ่เพิ่น
ทางซ้ายเลยบ่เอาหลบไปก่อน แล่นไปก่อน ว่าหารจออยู่ข้างหน้าเฮานี่ครับ นี่
แต่ก่อนต้อง
เพิ่งมาถ่ายเดือนที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เพิ่น
อัน
ตามแสงไฟ
อ๋อนี่เพิ่นลาดยางแล้วตัว
ตอนนั้นเฮามาบ่ทันได้ลาดยางเนาะ
อืม
โอ้เบิ่งบ้านเรือนเพิ่นนำเนาะ
นี่นะ
นะครับ นี่ กำลังลองเสียงเลยล่ะนี่ โอ้หนังกลางแปลงครับ นี่ดิ โอ้สิจะหาหมองจอดรถได้จังไดบัดนี้
อืมเพิ่นลงแล้วติ
ลงแล้วครับกลางจอแล้วกำลังดีเลยครับแสงกำลังงามเดี๋ยวผมกะสิ ลงท้ายทำคลิปแล้วกันหนังอยู่ซ้ายมือนะครับผมเอาลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ